มา สอน ลง mod Minecraft ช้างนะครับ Minecraft ของจริงก็ทำได้ Minecraft อะไรก็ทำได้หมดนะครับ คือ แอปตัวนี้เลยนะครับ มันชื่อว่า Minecraft Master นะครับ ที่จริงพิมพ์ว่า Minecraft ก็ได้นะครับ มันก็จะ ขึ้นรูปไปประมาณนี้นะครับ เมื่อเราติดตั้งมานะครับ เหมือนมันจะไม่ใช่นะครับติดดูกันนะครับ มันใช่แน่นอนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปกันนะครับทำอะไรให้เสร็จก่อนนะครับเพราะผมทำเสร็จแล้วครับก็ลง mod ไปก่อนเลยนะครับ ถ้า Minecraft ของจริงเราสามารถลงมาได้หมดนะ ถ้าเป็น Minecraft ของ Minecraft ช้างก็ Minecraft ของปลอมอะไรพวกนี้ มันจะลง mod skin พวกนี้ได้นะครับและ map นะครับ map พวกนี้ได้นะไม่ใช่ ใช่เลยครับ สิ่งก่อสร้างนะครับนั่นเองนะครับเพราะผมลองมาแล้วครับ นี่ครับ ไม่มีเลยนะครับไม่หลายอันนะแต่ผมไม่ มันไปผมรู้มาแค่ปราสาทครับปราสาทจุดกลางนะครับ แล้วเน็ตผมมันช้าตอนเนี้ย ต้องรอแบบมันมีหลายอันทุกคนมาดูเองเถอะนะครับ เนี่ยครับแบบน่ารักนะครับ มันจะเหมือนจะลงมอดให้ดูเลยนะครับ เอาปราสาทจุดกลางให้ครับทุกคน เอามาดีกว่า สำหรับใครที่อยาก ลงมัดก็ผมแนะนำแอปนี้นะครับ ลงมัดจริงผมจะลงมัดนี้นะครับ ก็กดวิธีติดตั้งสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ เลือกแมปนะครับ ผมก็จะต้องเลือกแมปที่คุณต้องการนะครับจะเลือก SCP เนี่ยครับนะ มันก็จะขึ้นบอกว่าไม่สามารถเปิดเกมได้ผมก็เปิดเข้าเกมไปเลยนะ กดเข้า กดโหลด นี่ผมได้ทำการลงมอดไปเยอะเลยนะครับ นี่หมด SCP บอกว่า น่าจะใช่นะครับ เครื่องนั้นจุดแถวนี้แหละ นะครับ มันใช้พื้นที่ในเกมด้วยนะครับ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่ชายใจเย็นก่อน เฮียนะ มันมีหนึ่งโหมดนั้นที่ผมลงไว้แบบ ลงแค่อันเดียวครับ มันไหนหายปะวะหมูนะ มันยังไม่น่าจะไม่หายนะครับ นี่เป็นบั๊กอะไรไม่รู้ครับ ก็สำหรับใครที่อยากลงมันก็ประมาณนี้ลงมาเลยครับ ของจริงไหมครับช้างมาครับประมาณนี้นะ โอ้ยเหี้ย